ยิงบนสวยนะเนี่ย
อืม โอ้ยไข่
ได้ อืม
โอ้ย ยิ้ม
หอมรู้ว่าเฮีย
อือหือ
หอมเฮีย
ยี่กะของแท้
มันฟ้าใครสักตัวปะ
นี่ครับผมอึ่งไข่
กำมือเลยกะ
อือหือ
คำเตือนในคลิปอาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามานั่งดูด้วย ส่วนผู้ที่มีอายุครบ สิบแปด ปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
โจโรมาก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับพวกเราบ่าวบ้านแฟมิลี่ เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำเมนูเด็ดนะครับเมนูต้มอึ่งใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับผมเพื่อไม่เป็นการรอช้าไปกันเลยครับผมเอาครับ <coughs> นี่ก็เป็น เอามาเก็บยอดมะขามอ่อนมันจะเก็บยอดมะขามแก่ไหมเนี่ย <laughs> อ่อนๆอ่ะสีเหลืองๆสีอ่อนๆก่ะ เออสีอ่ะเออเนี่ยเออ <laughs> เล่นเก็บเขียวริ้วไปเลยกะ
อีกะแค่ได้เมียอีก
วัตถุดิบต่อไปนะครับเป็นคาครับผม จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> โอ้ย เอ๊ะ ละ เอ็มเปาลักใส่ละดิ
ว่าเอาหน่อยมา
ชาพี่ฮาตึงมาปะ
แน่นอน
<laughs> ต่อไปผมก็จะเด็ดใบมะกรูดครับผมเอาใบมะกรูดอยู่ไหนนะพอละ พอละพอมันจะหูจักใบมะกรูดก็ เด็ดเลย ใบมะกรูด ใจยัง เฮ้เพ่เพ่ โอ
อันไหน้แต่นี่เอาดีๆเอาดีๆ
ย แรกก็บอกคือไปเอาจากไข่ไปเอายาคอมมิวนิสต์มาเหีย <laughs> ไปเอาจากไข่ไอ้กำละนี่นะ
ไปแก่ๆน่ะบ๊อบมัน
ปุ่น ไปลกยาคอมมิวนิสต์มา
เขียวๆอ่ะเขียวเขียวริ้วแหละ จุ่มมากหันกัน เนี่ยป้าเลยเนี่ย อะไร
นี่รู้จักแล้วก็ข้าวคูณ นี่ก็เป็นต้นมะนาวนะครับ มะนาวหนุ่ม
บ้านเนี่ยมั้ง โอ้ไปบ่หันบักแนว
ปุ่นเยอะจะตาย ก็เป็นเด็ดโซมาละ บะกูดก็บอกหูจักมะนาวก็บอกหูจักให้ละ อ่ะเราชอบพอรอผักชีฝรั่ง หูจักก่อนตรงนี้ผักชีฝรั่งเป็นยังไง แม่นว่า แม่นว่านั่น
นั่นไง
แน่ใจกะ
เออ มือเป็นชื่ออันสนเข้าเมยอยู่นะ
ถูกแล้วถูกแล้วเอาเก็บเลย ต่อไปเฮาก็ช่วยอึ่ง เลือบเอา
เมื่อเขา
เอาเอาเมือกมันออกนะครับผม
นี่
เออนี่นี่นี่ นี่ เราก็ต้องร่างจนหมดนะครับผม Welcome drink รีแฮมแล้วเนี่ยปรเมศครับ
พอเราไม่เห็นยังมาซางครับ
นี่ครับอันนี้เป็นลูกเต้าเราหลานของก๊อบแก๊บนะ <laughs> พามายกขโยงมาทั้งครอบครัว
โลกเลยครับโลกกลาง นี่อย่างที่เขาบอกฟังกัน
เอาละครับเราก็มาเตรียมผักใส่ต้มอึ่งนะครับสิ่งที่ผมถืออยู่นี่มันก็คือขมิ้นนะครับผมทุบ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 แบบนี้นะครับ นี่มันแตกนะต่อไปก็เป็นข่านะครับผมข่าอ่อนนะครับซอยเป็นแว่นเป็นแว่นอย่างเอี้ยนะครับผมซอยไปเตอะนี่ก็ไปจักไข่นะตุ๊บปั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 บตุ๊บเข้าไปนี่เออใส่ไปใบบะกูดครับใส่ให้มันหอมครับนี่นะ ใส่ไปเตอะเปาะ ใส่ไปเลยให้มันหอมนะ นี่ก็เป็น หอมป้อมเปอร์หรือฟักชีฝรั่งนะครับผมนี่ซอยไปเลยหยับหยับคนอย่างเขาบ่ต้องเอาอย่างหนักบ่ต้องเอาอย่างหมักไม้นะครับอันนี้ก็เป็นพริกแดงพริกขี้หนูนะครับผม ตบตบอย่างนี้เลยนี่ต้องไปพิถีพิถันมันเนาะ กินเองนักเลงพออันนี้ก็ใส่ไปเลยครับหัวหอมหัวแดงเนี่ยใส่ โขบใหญ่ๆไปเลยนะครับผมนี่มันสะใจดีครับผม โอเคฮะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยระวังนี่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สมุนไพรที่เราได้ เตรียมไว้นะครับลงไปอย่างอี้นะครับเราจะเหลือไว้อยู่สองอย่างนะครับก็คือใบมะกรูดกับผักชีฝรั่งนะครับเราจะไว้ใส่ทีหลังนะครับผมนี่ นี่ก็คือส้มปล่อยนะครับนี่ก็ยอดมะขามอ่อนที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับผมเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับ ปรุงก่อนปรุงก่อนใส่น้ำปลา ชูรสเกลือ รสดี กะปินิดนึงแล้วก็ใส่อึ่งไปเลยนะครับผม คนคูเลคูเลคูเลเข้าไปคนให้มันเข้ากันนะครับผมคนให้มันเข้ากันรอให้มันสุกแล้วก็รอหักเลือดตับปูดได้เลยนะครับผมครับผมระหว่างที่เรารออึ่งมาสุกนะครับเราก็กินน้ำปานะกันไปก่อนนะครับผม นะครับ ห้ามแปลกหน้าคิว นี่ นะครับต่อไปเราก็ใส่ผักนี่ครับผมที่เราเตรียมไว้ ผักกีฝรั่งกับใบมะกรูดนะครับผม เอาละฮะ ต่อไปเราก็จะ ใส่ มะนาวสักสองกลีบนะครับเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
นี่เที่ยวยิงคนสวยละเนี่ย โอ้ย
อืม
ไม่ใช่แม่
อ่า
แม่ แม่นะแม่
เฮ้ย สีสันสวยงามนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย กินดิ
อ่ะชิมดิ
เอาเนี่ยเนี่ยจะจิ้มไหม
พอละพอแล้วเนาะ
ลองจิ้มมาสักตัวบ่
ล้ำก็อ๋อยังเถอะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอเค อ้าวแล้วครับและแล้วเมนูของเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมที่จะหักเลือดตะพุดแล้วครับ มาหยอกด้วยกัน
โอ้หนังหรอก
เป็นหัน ตีที่จะทำให้สีเป็นตัวเลยอะ
โอ้อย่ามานานกินได้ว่ะนี่
เดี๋ยวมันห้อนไง
ม่อม
อือหือ
แมงเม่าใจกันน่ะ
หมดตัวหมดตัว
ห้อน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 
ร้อนร้อน
พี่ผมจะกินอึ่งเด้อ
นี่ดูใครดูใคร
กินเฮียมเปล่า
อาตอกอาตอกกัน
ห้อง ผม
เอากินเอง
เอาเอายักยักยัก โอ้ยไข่
ได้
มักเลยแหละ
จ้างจนเต็มต้อง
อึ่ง
อือหือ
ผมป้อนมันทำไม
อันนี้อันนี้
เอาอันนี้มันออกกันไป
อันนี้ก็กินเลยนี่นะ
อืม
โจกไหลได้ใครบ้าง
อื
โอ้ย
ม
ยิ้มยิ้ม กินไข่อึ่งอึ่งไข่นะครับผม นะ ล้ำก่อน
เอาละไอ้ปุ่มเป็นยัง
ล้ำก็เจ้า
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ผมมีไหนมั้ง
มีนี่
ยิ้มสวย
มี
ขายแล้ว
อันนี้น่าจะอึ่งเก่า
เดี๋ยว
ต้องล้างท้องก่อนล้างสารพิษก่อน
ล้างคอกัน
ล่างไส้อีกอ่ะ
มีแตก
ไม่มันแล้วน่ะ
โอ้ไข่ไข่
โอ้อันนี้ปุ่มเฮ้ย
ขอดูก่อน
ยิ้ม โอ้โถหัวแน่ไปเลย ยอก
สดกันหน้ามันเปิ้ลมันจะโดนได้นี่
ของลุงว่าเฮีย
เอาไป
ไหนเปิดวัด
ของลุงว่าเฮีย
อือหือ
ของลุงเฮีย
ยี่กะของแท้
ห้องห้องลุงบดอ่ะ
ผมฟ้าใครสักตัวปะ
อืม
ของแก้วเฮียของแก้วเฮีย
โอ้
ใส่เฮาอะ เนี่ยใคร
ผมดีเบย
นั่นน่ะ เนี่ย
เอา เอาเพิ่มเป้ากินนะ
ผมดี ผมดี
เป็นเรื่องอย่างมาก
ผมดีนะ
นี่
ถึงตาผมแล้วครับผม
กินกับกบก็เขียนแล้ว
น้ำลายสอแล้วทีนี้เอา
อืมอืม
ตัวไข่มันยังไม่บัก
นี่ครับ
เป็นปัก
ตัวนั้นมันไข่นี่
ไข่เด้อ
ตัวนี้ไข่วะ
ครับผมอึ่งไข่
เอาเนาะ กำมือเลยกะ
อือ
โอ้ยโอ้ย
อือ
นี่
ลามนี่มา
เดี๋ยวเนาะ โกสองมาตรฐานอันนี้ยิกกันมันพูดถูไทยไม่ได้
อือหือ
เฮ้ยไอ้คอมฟ้ากันตรงนี้
ก็ปลูกเป็นไปหา
อะไรพี่
อืม
ไข่ไข่ครับ
อืมตีมันน้อยอ่ะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
มันไข่
เอาใส่เนี่ย
เดี๋ยวปอเพชร
เดี๋ยวระวังระวังหน่อย
อืม
โดนโอพยพ
อุ้มเลยนะ
เราสิปวดกินสว่างนี่หัวเลย
เอออยู่
ไหม
โอ้โหไม่เคยใช่ไอโฟนหรอ ใจ
สดน้ำ
ไอโฟน
เงาเงา
แฟนเบิกกันได้
เดี๋ยวกัน
อืม
โทรศัพท์เรา
อูมามิ
แต่ว่า
อูมามิ
ตรงนั้น
ไหน
ก็ร้านกาก่อนว่าถ้าไปตังเพศนะไอ้หันร้านกาอยู่ใส่
บ่ไทยขึ้นบ่ เป็นยัง
โลหกสิบ
เข้าใจเหรอ
ภาษาดอกไม้
เงาเงา นี่ผ่าแพทย์ <laughs> ต้องย่อมหัวดำกับหัวแดงอะ แปลงหน้าฟินละ เยิ้มเยิ้ม เยิ้ม ในน้ำต้มอึ่งใส่อะไรลงไปหรือเปล่าเยิ้ม
เอาล่ะ
โอเคครับ นี่เป็นอึ่งตัวแรกของปรเมศนะครับผม ปรเมศบักเกยกินอึ่งนะครับ ไปกินขี้มันยังยัง เอาหนึ่งสอง มับเข้าให้ สดน้ำสดน้ำ โอ้โห
โอ้โหน่าน่าเยอะ
นะ ไปกินต้มอึ่งแล้วกินอะไรวะเนี่ย โอ้อร่อยจนตาเหลือกเลย
กินเหล้าแต่
ดูตืดอึ่งตูดอึ่งโอ้โหอร่อยจนตาเหลือก
เจ้าของซาเล่น
อืมนั่นแหละ ไหนลูกโดดลูกโดดอืมนะ
บ้านตะกี้นี่หว่าก็บอก
เข้าไป เข้าไป อืม ครับผม เหลือสามตัวสุดท้ายนะครับ แด่
พระบิดา
แด่พระบิดา แด่พระบิดาก็ได้อ๋อ มาท่าก็บาปจะ แด่ โอ้จางแมง
กับสามตัวพร้อมกัน
อ่า
แข่งมุม
มาเลยทีละตัว
สามเลย
กับสามเลย มันสิปัญหามันคำตอบนี้
ไอ้สอง
มา มา อย่าไปหยอง
มันไม่ใช่
ปัญหาอยู่
มันไหนกินเหล้ากันได้เหรอ
ตัวสุดท้าย
ตัวท่าน งานเขาเอาป่าให้
มา
นั่งซับเลย
ลุย อืม อืม
โอเค
ก็ถือว่า โอ้เมนูนี่อร่อยนะครับผม เป็นกับ กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็อร่อยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่ช่องบ่าวบ้านแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> จะรีบไปไหนวะดีเหรอสวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับ
เออ